ตอนนี้เพลงของนนท์ก็คือฮิตมากต่างชาติก็คือนำไปร้องเนาะคุณฟูจิก็นำไปร้องในคอนเสิร์ตของเขาด้วย
สาธุครับ
ได้
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณ
เห็น
ได้เห็นแล้วก็ยังกรี๊ดไว้อยู่ในใจอะไรเงี้ยก็ตัวผมจริงๆก็ขอบคุณแบบทุกๆศิลปินแหละครับที่เดินทางมาที่ไทยต่างประเทศหรือว่าบางคน cover ลงโซเชียลมีเดียที่ไม่ใช่คนไทยเลยอ่ะคือสำหรับผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ ยากเป็นแบบต้นๆในโลกเลยอ่ะมันมีวรรณยุกต์มีสระมีอะไรเงี้ยแล้วการที่เราพยายามทำภาษาไทยให้มันออกเสียงได้ง่ายหรือว่ามีความสากลมากขึ้นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนว่าฝรั่งรู้สึกว่าเพลงโต๊ะริมมันร้องง่ายเพราะการออกคำที่มันไม่ได้ ชัดมากซึ่งในฝั่งของหลายๆคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันคือความ fluent อะความแบบลื่นไหลของภาษาของเมโลดี้อะไรเงี้ย
ตอนที่เห็นครั้งแรกเราคิดว่าโอ้เพลงเรามันดังไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราก็ ไม่ได้คาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยพอมันได้รับมันก็เลยประทับใจ
แล้วอย่างตัวนนท์เองได้ติดตามผลงานตัวคุณฟูจิเป็นการส่วนตัว
ได้ดู ผมก็ตอนแรกเขาก็บอกว่า เนี่ยเขามาร้องนะเป็นศิลปินญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ยผมเคยได้ยินเพลงหมัดซงหลีอ่ะ ใช่ ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าอ๋อคนที่ร้องหมัดซึงหลีเนี่ย ใช่แล้วก็ประทับใจครับแล้วเขาเล่นแบบ full song แกะละเอียดเลยอะไรเงี้ย
ก็แฟนๆก็คิดไปไกลไงอู้จะมีโอกาสได้มา
ก็ยิ่งประทับใจ
collab กันไหมอะไรอย่างนี้
โอ้โหเหรอฮะ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทันเลยครับงานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทัน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับเพลงโต๊ะริมของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าจริงๆมันก็เราได้ feedback จากทางญี่ปุ่นอยู่เยอะอะไรเงี้ยแฟนๆที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมไม่คิดเลยว่าเราจะมีเยอะขนาดนั้นน่ะใช่เขาก็มีมาหาดูมาฟังเพลงอื่นๆของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าดนตรีมันพาเราไปไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากปีนี้ที่เราก็ได้เล่นต่างประเทศเล่นอะไรก็สนุกอยู่แล้วอะ
เรามีงานเยอะขนาดนี้ ในปีนี้มีอะไรที่อยากจะทำหรือว่ากำลังจะมีอีกบ้างนอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้
อยากทำอะไรอีกเหรอครับตอนนี้ ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตนะณปัจจุบันตอนนี้ อยู่กับพ่อแม่ อยู่บ้านแล้วก็มีเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่แหล่งหลายๆไอเดียในตอน EP 01อ่ะเราก็ได้มาจากเกมที่เราเล่น มาต่อยอดกับมันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราทำงานหนักมาตลอด10ปีอะไรเงี้ยเข้มข้นมากใน5ปีแรกเข้มข้นไปอีกใน3ปีถัดมา2ปีที่ผ่านมาเราเหมือนได้คูลดาวน์แล้วก็มีหลายอย่างที่มันตกตะกอนขึ้นในโลกที่มัน วิวัฒนาการไปไกลมากเราได้เห็นโลกใบเก่าของพ่อแม่ที่แบบพูดคุยอะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างที่เราไม่รู้อะไรเงี้ย
เป็น10 ปีที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆมันมาไกลเกินฝันขนาดไหนสำหรับตัวเรา
ตั้งแต่ได้เป็นนักร้องแล้วนะก็เกินฝันแล้วนะเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราน่าจะเป็นนักร้องไม่ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราแค่อยากร้องเพลงไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้แค่อยากร้องเพลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคิดแค่นั้นนะครับเพราะนั้นถามว่าแบบมันเกินฝันมาแค่ไหนมันเกินฝันมานานมากแล้วมันเกินฝันมา11 ปีแล้วอะ
แล้วมันมีฝันอะไรที่มากกว่านี้ไหมรู้สึกว่ายังอยากจะเป็น goal ที่อยากจะไปให้ถึงให้ได้
โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีฝันที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นผมรู้สึกผมเดินในแต่ละก้าวให้ดีอะเดินให้เต็มเท้าเดินให้มั่นใจอะไรเงี้ยแค่นั้นค่อยๆไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อยู่ทำงานในวงการนี้มา10 ปีแล้วอะไรเงี้ยครับจากตอนนั้นที่แบบอ๋อมันคืออะไรเนี่ยวงการบันเทิงมันคืออะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
กับคำที่แฟนๆยกให้เราอะค่ะคือมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมืออาชีพจริงๆเป็นศิลปินจริงๆที่ใช้คำนี้ได้แบบโดยแบบ complete เลยอย่างนี้เหมือนเป็น
โอ้
entertainer เรารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้เพราะว่าด้วยวัยเราก็ถือว่ายังแบบเด็กอยู่เลยแต่ได้คำนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็ ใช่ครับรู้สึกว่าผมยังเด็กอยู่เลยคือผมก็ยัง20กว่าๆอยู่เลยอะไรเงี้ยยัง ไม่ใช่แค่เป็นแฟนอะเราไปงาน award ล่าสุดงานแบบที่เป็นศิลปิน ชื่อใหม่ๆที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัวกันมาอายุเท่าๆกับเราเลยแต่ว่าเหมือนเราแก่กว่าเขาเป็น10 ปีอะ
เรากดดันเราเจ็บปวดตรงนี้
ผมตกใจมาก ผมแบบ คุณผมรุ่นเดียวกับคุณเลยนะ
เออ
คุณไม่ต้องไหว้แบบหาระดับอย่างเงี้ย คุณ คุยเป็นเพื่อนกันได้เลยเราอยากเป็นเพื่อนเขาเราเหงาอะนึกออกไหมที่ผ่านมาเราอยู่กับรุ่นพี่มาตลอดแล้วพอ generation นี้ก็จะเป็นการ rotate แล้วไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือตัวของศิลปินอะมา gen ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะและไอ้คำนี้แหละคำว่ามืออาชีพเขามากประสบการณ์เนี่ยทำให้เราแบบไม่มีเพื่อนสักทีอะ อะไรเงี้ยก็รู้สึกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้เราก็คือความเคารพเขาให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพ เขาซึ่งนั่นมันก็เป็น หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณมากเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำงานโดยที่เราไม่เคยทำงานแบบสุกเอาเผากินอะ เราพยายามทำงานแบบ ให้มันดีที่สุด เรามีปัญหาอะไรที่แบบเราสามารถแชร์ได้ด้านหน้าเราก็จะแชร์ ทีมงาน เดี๋ยวนึงนะครับรอขยับโน่นนี่นั่นเราบอกตรงๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันผมโชคดีด้วยมั้งที่คนดูแบบ open กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นฮัลโหลว่ายังไง เรียบร้อย
แสดงว่าคำนี้มันเป็น push มากกว่าที่จะเป็น pressure สำหรับเรา
สำหรับผมไม่เคยรู้สึกถึงความแบบ pressure ที่มันกดอ่ะผมรู้สึกว่าเรานักร้องเราก็ร้องให้ดี เราไปโชว์เราก็โชว์ให้ดี มัน simple แค่นั้นน่ะเหมือนเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำงานกันให้ดี ก็ทำงานกันดีทำงานร่วมกับใครก็ทำงานร่วมกันให้ดี อะไรเงี้ยซึ่ง11 ปีแล้วครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกมากแล้วก็เรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่เราไม่เคยทำงานมักง่าย
ซึ่งนนท์ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องๆ
ครับกดดันมาก
แล้วด้วย
กดดันมากกดดันมาก ชื่นชอบในระดับที่พอดีครับ ใช่เห็นหลายๆคนแบบ ชื่นชอบมากอะไรเงี้ยผมก็แบบเกรงไปด้วยอ่ะเพราะแบบตอนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ว่าเขาชอบเราอ่ะเรากำลังแบบนั่งลวกกาแฟอยู่นะมา มันเอ๊ะเขาชอบเรายังไงวะอะไรเงี้ยเรานั่งคนกาแฟอยู่เลยอ่ะ ก็แต่ถือว่าก็เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างตัวเราเองก็เดินตามรอยมากับพี่ๆครับที่เขาทำดีๆกันมาที่เขาตั้งใจกันมาเราเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาซื่อสัตย์กับงานตัวเองเขามุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาจะทำ อะไรอย่างเงี้ยในมุมของตัวผมเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็น big dream แบบว่าจะไปถึงจุดนั้นจะไปถึงจุดนี้ผมเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยผมดูขั้นต่อไปแค่นี้ผมอาจจะไม่ได้ดูแบบ ปลายทางอะไรเงี้ยใช่เพราะสำหรับตัวผมก็มันเกินฝันมาอยู่แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้มันจะไปต่อแค่ไหนก็ได้มันอยู่ที่เราอะไรเงี้ย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ